เพิ่ม Calenda หรือว่าปฏิทินเข้ามาในโปรแกรม Microsoft Excel ดูตัวอย่างกันครับผม เราสามารถเลือกช่องที่จะพิมพ์แล้วก็กดที่ Calenda มันก็จะพิมพ์ให้อัตโนมัติเลยนะครับผมอ่ะเลือกวันที่เลือกเดือนอ่ะเปลี่ยนเดือน พิมพ์ปุ๊บก็จะเป็นวันที่มาโดยอัตโนมัติเลยโดยที่เราไม่ต้องพิมพ์อีกต่อไปนะผมเดี๋ยวไปชมในคลิปนะครับว่าเทคนิคนี้ทำยังไง
Audio Jungle.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Team Life Channel อีกเช่นเคยนะครับผมช่องที่นำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์แล้วก็โปรแกรมพื้นฐานที่จำเป็นต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันของเรา มาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับผมก่อนไปรับชมคลิปนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์อีกช่องทางหนึ่งสำหรับการรับชม trick ต่างๆนะผมก็คือช่องทางของ YouTube นะครับผมก็ชื่อ Team Life ตามนี้เลยนะผมก็สามารถเข้าไปรับชมได้ครับผมก็มี trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ Windows Word PowerPoint Excel ต่างๆ ขึ้นมากมาย ข่าวสารต่างๆ มากมาย อยู่ในช่องนี้นะผมเพื่อนๆก็สามารถไปรับชมได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึง trick วันนี้กันนะผม trick วันนี้ก็จะเป็น trick เกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรม Microsoft Excel นะผมก็คือการสร้าง Calendar เข้ามานะผมอ่าปกติเพื่อนๆเวลาจะพิมพ์วันที่เนี่ยผมลองพิมพ์วันนี้นะศูนย์เจ็ดทับเดือนแปดทับสองศูนย์สองศูนย์ปกติจะพิมพ์วันที่ก็พิมพ์ประมาณนี้ใช่ไหมอ่าอยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์ในตารางตามปกตินะผมแต่ Microsoft Excel มันจะมีฟีเจอร์หรือว่า plugin ตัวหนึ่งเนี่ยช่วยในการแค่เราติ๊กข้อมูลตรงนั้นเนี่ยวันที่ก็จะถูกพิมพ์เข้ามาอัตโนมัติเลยนะผมอ่าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะอ่าเรามีตารางข้อมูลของเราแล้วเนาะอ่ามีช่องวันที่เตรียมพร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยอ่ามาที่ insert ตรงนี้ครับ insert แล้วก็เลือก my add-in ตรงนี้ครับ my add-in นะอ่าของผมจะเป็น Office สองพันสิบเก้าเนาะก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ของเพื่อนเนี่ยอาจจะเป็นหน้าตาอาจที่อ่าอาจจะเป็น สองพันสิบสาม สองพันสิบหก น่าจะแปลกไปกว่านี้นิดนึงนะผมมาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็มาเลือกที่ Store ครับมาเลือกที่แท็บ Store นะครับผมพิมพ์คำว่า Calendar ครับ Calendar ปฏิทินนั่นเองครับกด Enter ครับผมอ่ามันก็จะขึ้นอันแรกเข้ามานะผมมันก็จะขึ้นปฏิทินเข้ามาเยอะแยะเลยเราเลือกอันแรกนะผม Mini Calendar and Date Picker นะผมกด Add เข้าไปแล้วก็กด Continue ครับอ่ารอมัน add แป๊บหนึ่งอ่าผมลืมบอกต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับผมถึงจะใช้งานได้นะครับผมอ่าเรามี Calendar อ่ามันก็จะมี Calendar โผล่มาแบบนี้เลยนะผมเราสามารถย่อขยายได้เนาะสามารถย่อขยายได้ อันนี้ผมจะเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันอ่าก็จะอันนี้ก็จะเป็น August สองพันสอง สองศูนย์สองศูนย์นะครับผมเป็นเดือนสิงหานะอ่าอันนี้อ่าวันของมันเนี่ยก็จะแปลกนิดนึงครับเราสามารถปรับได้นะผมอ่าผมจะเลื่อนวันเป็นแบบอ่าแบบนี้แล้วกันเป็นจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เป็นเสาร์ตรงนี้มันจะได้ดูง่ายเนาะอ่าสมมติผมอยากพิมพ์ช่องวันนี้วันที่ตรงเนี้ยเป็นวันนี้แล้วกันอ่ะมันจะไฮไลท์วันนี้ให้นะครับผมก็คือวันที่เจ็ดเดือนแปดเนาะกดเข้าไปปุ๊บวันที่ก็จะถูกพิมพ์ให้นะผมอ่าวันที่สิบสี่บ้างอ่ะปุ๊บอ่าถ้าของเพื่อนๆเป็นแบบเนี้ยผมแนะนำให้เปลี่ยนอย่างนี้ก่อนนะครับผมคลุมดำทั้งหมดนะครับผมมาที่ Home นั่นเป็นตัวชาร์ตแบบนี้เนาะตรงนี้มันเป็น General อยู่นะเราต้องเลือกเป็น Short Date นะครับผมอ่า Short Date ปุ๊บวันที่ก็จะถูกเปลี่ยนให้นะผมอ่าเปลี่ยนเดือนบ้างอ่ะเป็นเดือนก่อนหน้าเดือนสิงหากรกฎาคมสิบเจ็ด ต่อไปกันยาสิบหกปึ๊บเพื่อนๆก็ ติ๊กอย่างนี้เลยครับผมติ๊กแล้วก็พิมพ์พิมพ์เองเลยครับผมไอ้ติ๊กเองเราให้มันพิมพ์เองเนาะโดยที่เราไม่ต้องมาพิมพ์มาเปลี่ยนวันที่อัตโนมัตินะผมอ่าสมมติอ่าตรงนี้มีการอัปเดตวันที่เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นสิบห้าได้ปึ๊บกดโอเคปึ๊บก็วันที่ก็จะถูกเปลี่ยนให้ผมอันนี้ก็เพื่อนก็ลองนำไปปรับใช้กับงานของตัวเองดูนะครับว่ามันจะสามารถเข้ากับงานไหนได้มากกว่ากันนะครับผมอันนี้ก็เป็น Trick เล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากวันนี้อ่ะเหมือนเดิมครับใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างใต้คลิปได้นะครับสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมเลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ